การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี มีมาตรการป้องกันการระบาดเชื้อไวรัสโคโรน่า หนึ่งเก้า หรือ Covid สิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง จัดให้มีจุดคัดกรองพนักงานและผู้ใช้บริการ ก่อนเข้าและออกอาคารสำนักงาน พนักงานและผู้ใช้บริการต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน มีการวัดอุณหภูมิ ต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส มีการลงชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ และเวลาเข้าออก นอกจากนี้ยังนำแอปพลิเคชันไทยชนะ มาช่วยในการเก็บข้อมูลการเข้าออกสำนักงาน สอง มีอ่างล้างมือและน้ำยาล้างมือบริเวณทางเข้าสำนักงาน สาม บริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือตามจุดบริการต่างๆ สี่ จัดส่วนบริการให้ผู้ใช้บริการตามมาตรการเว้นช่องว่างทางสังคม โดยเก้าอี้พักคอยมีระยะห่างประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ห้า มีการทำความสะอาดอาคารสถานที่ โต๊ะ เก้าอี้ เคาน์เตอร์ โดยทำความสะอาดและฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์เป็นประจำทุกวัน หก มีบริการห้องน้ำที่สะอาดสะดวกทันสมัย และประหยัดพลังงาน ด้วยเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ไร้การสัมผัส ควบคุมการทำงานของห้องน้ำด้วยระบบอัตโนมัติ เช่น ระบบไฟฟ้า พัดลมดูดอากาศ อ่างล้างมือ โถปัสสาวะ สบู่เหลว และพัดลมเป่ามือ นอกจากนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอกุดจับ ยังได้จัดทำนวัตกรรมเครื่องนับจำนวนคนเข้าออกอัตโนมัติ ทำให้ทราบถึงจำนวนคนที่อยู่ในสำนักงาน และเมื่อมีจำนวนคนที่มากกว่า สามสิบ คน อุปกรณ์จะส่งเสียงแจ้งเตือนผู้ดูแลมาป้องกันไม่ให้ผู้ใช้ไฟเข้ามาในสำนักงานเพิ่มอีก สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย